สบายดีพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมเมิดสุขสุขคนเด้อจ้า สบายดีตอนค่ำๆพี่น้องเลย ตอนนี้ดาวเรืองดาวเฮืองก็ยังอยู่บ้านน้ำโมงอยู่พี่น้อง มื้อนี้มีคนอยากออกไปหาหมู่ หนึ่งอัตราพี่น้องเลย เพิ่นสิว่าแนวใดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นเนาะ มื้อมื้อที่ว่าไปหาหมู่แล้วก็ มื้อที่บ่ไปหาหมู่หั้นนะ สิต่างกันเป็นคนละคนเลยพี่น้อง ถ้ามื้อใดเพิ่นอยากออกไปหาหมู่นะเพิ่นก็สิมาเว้าแนวนั้นแนวนี้แล้วก็ มาอ้อนแนวนั้นแนวนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นย้านเมียหายพี่น้อง แต่มื้อที่แบบว่าเพิ่นบ่ได้ไปไสในการเลิกมานี่เพิ่นก็สินอนปรับโลด เดี๋ยวถามมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห เทวดาข่อยสิไปไสน้อมื้อนี้
หน้าเขาเลย
สิไปไส
หน้าหน้าไปไหน
ฟ้าความหล่อมาแรงเลยช่วงนี้
หัวข่อยไปทาครีมเองไง
<laughs> ยาวอ่ะ ยาวอ่ะโอ้อัน เดี๋ยวตั้งแต่กินน้ำมันน้ำน้ำมันน้ำหักยานี่ หน้าใสปิงปังเด้อวะ <laughs> เอาถามแล้ว
เมื่อกี้เราเว้าอยู่
ฮะ
เราบอกบอกแม็กอยู่มึงเบิ่งในอ้ายมึงนั่นมึงเศร้าเศร้าเด้อให้เขาแย่งอยู่อย่าเบิ่ง
<laughs>
ผมมีฮอตราศีอะจ้ะ
เออหาแล้วเราบอกพะโล้หาแล้วขอยก็บอกพะโล้จ้ะ ว่าก็ธรรมดาอยู่ค่ะคล้ายๆกว่าช่วงหนึ่งอยู่ได้ เนาะ ข่อยนะว่าคล้ายๆกว่าช่วงหนึ่งอยู่ สิไปเลยพี่น้องเอ้ย ฮักก็เว้ากันแล้วกินนี่ทั้งหอมทั้งกอดเมียโอ้ยผู้บ่าว
เออลูกเด้อ อืม
กินนะพี่น้องเอ้ย
อืมอืม อย่าดื้อเด้อลูกเด้ออย่าดิ้นเลยเด้อ
สิไปเลยพี่น้อง ป้าข่อยจะปั่นท่อ หนวดแทง จักโมงอย่าสิมา หืม
บ่ดื้อดอก
จักโมงละวัน
ตอนนี้จึง ตอนนี้สี่สามทุ่มประมาณสี่ทุ่มประมาณ
มานี่ใช่ว่าครึ่งชั่วโมง
อืมประมาณนั้นแหละ
ป้ามีการเยิงครึ่งอีกครึ่งชั่วโมงอีกอันข่อยว่าสิบนาทีก็สิสามนาทีเลยเนาะวันนี้เนาะ
อืม
จะสิไปนั่งยังหชั่วโมง จะบ่กินฮอดน้ำกระท่อมจะบ่ บ่ กินฮอดน้ำกระท่อมบ่
หาไปหาเสี่ยว มันมา มันมันซิกแล้วแหละ
หืม
คือสิมันซิกแล้วมันเศร้ามันบวชอยู่
ซิกหยัง
เอ้ามันบวช
เออแล้วบวชนะบ่เอออาจจะไปเห็นแล้วอยู่ซะ
เห็นอยู่ห่างบริทักกันตอนอยู่ในผาเลี้ยงว่า เก็บช่องได้เลยเสี่ยวใช่ปะเสี่ยวยังคือใช้ผาเลี้ยงเหรอ
เออ ก็เลยบ่ทักบ่
อืม
วันนี้สิไปทักกันอยู่ไสทักกันอยู่เฮือนพุ
อืม
อืมหาลายหาหลอกอ้ายคนนี่มันสิไปแล้วหาลายเว้าแนวนั้นแนวนี้ ชั่วโมงหนึ่งและชั่วโมงหนึ่ง ข้อยบ่เชื่อเจ้าดอก
จักหน่อยเมียเจ้าเว้าอยู่
<laughs>
เจ้า อ้ายสังเกตเบิ่งอยู่แล้ว
เรามาเรามาเรามาเมืองลาวนั่น อ่า เราสิให้พาไปอัน เราใจอ่ะข่อยน่ะไปเล่นน้ำลาวแล้วอ่ะ
ไปดินอยู่ไสเฮ้ย
อยู่
อ้ายฮักเพิ่นพี่น้องเอ้ยอยู่อันเมืองนอก
อืมแล้วก็อยู่ปักเซ่ เออ
ป้าไปดินอยู่ปักเซพู
เราละ เราละย่านอันเราละย่านข่อยอัน ว่าย่านเจ้าบ่ให้ข่อยไปหั่นนะ
อืม
ข่อยให้ไปอยู่ดอกอ้ายวะ
คันมีเวียก
เราบ่ได้งี่เง่ามันนอกดอก
คันมีเวียกเนาะอันนั้นไปลินเอาแล้วคือฮู้ว่าส่วนหลายเฮาเฮาบ่ได้สู่ถ่ายลงในเวลาที่ข้อยบ่ให้เจ้าไปนะ
แล้วก็
เนาะไอ้พ่อรักอะอาอ้ายเราคือฮู้เนาะ
อันนั้น เราก็ฮู้เลยเนาะเราก็เบิ่งนิสัยคนคือกัน
อืมว่าห่วงผัวบ่
ก็แล้วก็เอื้อยผู้หนึ่งเด้
อืม
อยู่เมืองนอกแหละเราอะสิมาน่ะที่ให้ข่อยน่ะพาไปเที่ยว
อืม อืม
และ แต่เราบ่บอกได้ว่าสิมาผู้ใดเราอะสิเซอร์ไพรส์ไปเลยสิมาหาข่อยคนแรกเราอะ
อืม เฮ็ดได้รถรางก็บ่มีบัดนี้
จังได๋เนาะคิดอยู่นี่
พาวซื้อซะเฮ้ยเอ้ยเงินก็บ่อึดบ่อยากยังบ่ซื้อจักเทื่อ
บอกว่าสดกูแม่นบ่เนี่ยฮะ
<laughs> เงิน
โอ้สดแม่นบ่
เงินก็สิพอก็บ่พอพี่น้องเอ้ยเงินซื้อ <laughs> หวย
ข่อย
สิมามื้อใดก็ถามเลาติแหละ
ข่อยข่อยเก็บข่อยออมไว้
เออค่ะ
เราบ่บอกได้เราสิมาน่ะเรา
เนี่ยก็บอกว่าติมันจั่งรู้เนาะมาผัดย้านบ่มีรถเด
เออเราสิ เราสิเซอร์ไพรส์เราอะ
้ อืม บ่าวไก่เฮาพี่น้องเอ้ยประหยัดมัธยัสถ์คุมื้อนี้ เสื้อผ้าก็บ่ค่อยซื้อนุ่งในห้างเนาะเฮาบ่ได้ซื้อจักเทื่อเนาะเฮ้ย
อืม
ส่วนหลายเอาเอาแต่ในห้างก็ส่ำซื้อหั้นแหล้วหากมันก็สิไคกว่าหั้นเด้
ใกล้กว่าซื้อนอกมันว่ามันได้ราคาส่งเนี่ย
เออซื้อ คือซื้อข้างนอกนี่ก็สองสามร้อยสามร้อยเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
สองร้อยก็บ่อยากมีเนาะเสื้อคือนำเจ้านุ่งนี่สามร้อยเนาะ
อืม
อยู่แถวนอกเขาขายก็เฮาซื้อก็บ่ฮอดหั้นนะมันก็ มันก็ยังไคพี่น้องเอ้ย
เราได้ราคาส่ง
มันก็ยังได้ราคาส่งมันก็ยังแบบประหยัดงบไปอีกเนาะ
อืม
อีกอย่างเราก็ขายก็แบบตัวใดคิดว่ามันมันบ่เป็นตาได้ขายเราก็เอามานุ่งก็มีเนาะ
อืม
ผลการขายเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ยก็มีทั้งผลดีและผลเสีย ผลเสียก็คืออยากได้ตลอดมาตลอด เอา อย่าลืมได้ไปซื้อให้นะ
นมบ่
เออ
ถ้ามันคันเขาปิดเดี๋ยวข่อยไว้มาเด้อ
โน่นน่ะเขาภาสิปิดอิหยังไว้ว่วงแท้ๆไปเลยพี่น้องเอ้
ข่อยสี่ทุ่มแหละ
ย เออสิเบิ่งโมงเด้อชั่วโมงหนึ่ง เมื่อกี้นี่ว่าครึ่งชั่วโมงบัดนี้ขึ้นชั่วโมงหนึ่งแล้ว ห้ามกายเข้าใจไหม เข้าใจไหมห้ามกาย ฉันจะไล่เวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลย กายหนึ่งนาทีก็ไม่ได้
ใส่แมสอยู่บ่ ใส่อยู่บ่แมส
นะ ใช่แล้วอาปากดังไปตามทางอ่ะ ก็ไปซื้อเข้าบ้านในปิดเดี๋ยวเคยทางนี้โซล่าเขาปิดเด้อเคย ทางห้างอันอันเสาแพงอย่างนี้นะเขาเจ้าปิดอันเขาเจ้าปิดเด้ออยู่ ไปแล้วพี่น้อง เมียใส่ไปซื้อนมให้พี่น้องเอ้ย ซื้อนมอันไวตามิลพี่น้อง อันมาพี่ผัด อันมีอยู่นมนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเป็นนมผงก็เลย จักเป็นอะไรเป็นเบื่อเบื่ออาหารบ่คิดอยากพี่น้องก็เลยใส่เพิ่นไปซื้อนมมันแบบนมธรรมดานี่นะพี่น้องนมบักถั่วเหลืองธรรมดานี่แหละ พอเดี๋ยวมานอนกินหลิ้นวะ อีกแล้ว
ไม่เข้าใจหรอก
โอ้ยนึกว่าคิดฮอดเมียลบไปลบมาอยู่สามสี่เทื่อเลย ลืมกระแจรถว่าซั่นอย่าลืมได้นมนะ ลบไปลบมาอยู่พี่น้องสามสี่เทื่อเลยสิไปก็บ่ได้ไป ไล่ไล่แต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเด้อ ไปเลยพี่น้อง
เปิดแม่
เอาพ่อไปใส่
แม่อยากกินน้ำน้ำโคก
เอาคือบ่บอกแล้วซะ ฮะ นอนน้ำไผนี่
น้ำยา
สมีกับน้องแบงนอนน้ำยาพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง สบายป่าลุง
สมีกับน้องแบงน่ะนอนน้ำยาพี่น้อง ตั้งแต่คืนแรกที่มาพู้นแหละก็หลายมื้อแหละ ปู่เฮาพี่น้องปู่ก็นอนอยู่ พ่อไก่ไปไสแหละอันนั้นน่ะหึบอกแบง พ่อไก่ไปไส
รับสาว
ฮะ
รับสาว
หาผู้สาวผู้สาวนี่ไสแหละแม่นบ่แบง บ่ไปหาไผซะลูก หึ ไปหาไผ
เขียวไม่ออก
เอาเจ็บแขวนะอันเจ็บแขวแม่งหรือหรือเจ็บแขวสิออก
อ่ะ
เจ้าเจ็บแขวสิออกบ่เจ้าเจ้าเจ็บนะโอ้เจ็บแขวสิออกภาสิกินยา อืม
ตายแล้ว
เจ็บแขวแม่งเขาจึงกินยานะ มื้ออื่นเมื่อบ่ลูก
บอก
เมื่อเนาะ เป็นหยัง ติดใจหยังจึงบ่อยากเมื่อ ติดใจปิ้งเอ็นหญ้าบ่ กินปิ้งเอ็นหญ้าหมดมื้อหมดเว็นพี่น้องเอ้ยจะพอเลยจังติดจักน้ำปั่นจักปิ้งเอ็นซะมาปิหญ้าเพิ่นขายหยังเพิ่นกินหมดพี่น้องเอ้ย
แม่มาเข้ามาสิ
เชะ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  บ่ฮู้ว่าบ่าวไก่เพิ่นสิมาจักโมงพี่น้องเพิ่นนัดกับดาวเรืองหนึ่งหนึ่งชั่วโมงพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อว่าเพิ่นสิมาตรงอยู่บ่ดาวเรืองสิบ่โทรนำอีกเนาะ
แม่
มาเบิ่งนำกัน
ถ่ายให้ได้หมดก่อน
แบ่งเมื่อเนาะมื้ออื่น อยากเมื่อแล้ว โอมนะมาถ่ายเจ้าลายมือเลยได้
ฮะ
โอมนะ
ไม่ถ่ายข้างในบอก
โอโอมนะจนบ่อยากเข้าเจ้าบ่อยู่นะโอโอมบ่เห็นเจ้า ไอโอมเลยจนบ่อยากเข้าลูก เอาเลยพี่น้อง คลิปนี้ดาวเรืองสิได้ขอลาก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงเมิดสุผู้สุคนนอนหลับฝันดีเด้อจ้านอนให้ได้เงินแสนตื่นให้ได้เงินล้านเด้อ ขอให้มีความสุข ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อพี่น้อง สบายดีจ้าพี่น้อง
ไปปะลุง
เรื่องก็บ่ได้เปิดร้านหลายมื้อแล้วเด้อพี่น้อง ญ้อนว่าช่วงนี้บ่มีเครื่องเงินบ่แม่นช่วงนี้บ่มีคน เงินบาทน่ะขึ้นแรงพี่น้องเอ้ย เงินบาทก็ก็สิว่าลงก็บ่พอว่าลงพี่น้องก็ยังขึ้นอยู่เนาะเงินก็ เอาเลยพี่น้องลาไปแท้ๆเลยพี่น้องสบายดีจ้า